แล้วทีนี้ก็ไปประกวด เป็นประกวดกู้ภัยหน้าตาดีค่ะ
หรอแล้วเราแล้วเราแบบเราทำได้ไหมเราทำเป็นไหม
อ่าใช่ใช่ค่ะทำเป็นวัดจากหัวนมลงมานะคะ ตรงกลางหน้าอก วัด
ตรงไหนตรงจะไม่เห็น ไอ้นุ้ย
บอกตามตรงว่าทุกวันนี้ที่แบบบูมได้ก็เพราะว่าดราม่าเราก็ไปถ่ายกับ backdrop ที่สยามเป็นป้ายโฆษณาหน้าลิซ่าเราก็ไม่ได้ลงแคปชั่นว่าเราหน้าคล้ายหรือว่าหน้าเหมือนอะไรแต่ว่า
เออ เออ
คนก็แบบเหมือนพิมพ์ว่าแบบหน้าคล้ายลิซ่าจังหน้าคล้ายลิซ่าแล้วก็เป็นประเด็นขึ้นมา
วันนี้มาที่ร้านแบบยูฮูหวานเย็นแล้วให้ทำอะไรดีอะ
ทำขนมไหมรับบทเป็นพนักงานเสิร์ฟท่านหนึ่ง
เป็นเด็กเสิร์ฟในร้าน
เธอโต๊ะหนึ่งเขามีอะไรหรือเปล่า
เออมีมีอะไรหรือเปล่าครับ
เธอมองแบบไม่ค่อยโอเค
มา ไม่คือถ่ายรายการเฉยๆค่ะไม่มีอะไร
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ค่ะคิดเงินด้วยค่ะ
อันนี้สั่งอะไรไปบ้างนะคะ
ไม่รู้อะค่ะจำไม่ได้ค่ะ
เออร้านได้
ไม่ได้จดออเดอร์ลูกค้าไว้เหรอ
ออก
เออผมผมจำ <laughs> ผมจำชื่อหายแล้ว
จำจำค่ะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPAN Channel และนี่คือรายการ First Date วันนี้ฮะอะไรเฮ้ย เออ วันนี้ฮะเราอยู่นะครับกันที่ร้านยูฮูหวานเย็น สาขางามวงวานนะครับผมเข้ามาที่ซอยสามัคคีสามสิบสองวันนี้ไม่ธรรมดาครับตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยไม่กล้ามองหน้าไม่กล้ามองเลยพ่อหล่อแม่สวยลูกสาวเนี่ยจะสวยขนาดไหนขอต้อนรับเลยดีกว่าน้องเกส
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เคยติดต่อน้องเกสไปนานมาก
นานมาก
ตั้งแต่ปีที่แล้วปะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นน้องยังอยู่แบบโคราชอยู่เลยจนปัจจุบันนี้คือน้องเกสต้องตามมาถึงที่กรุงเทพแล้วอะอย่างนี้ดีกว่า
เพราะว่าถ้าไม่ตามมาคือไม่ได้ถ่ายแล้ว
ก็ไม่ได้ถ่ายแล้วและจังหวะพอดีด้วย วันนี้จะแปลกนิดนึงปกตินี่คือ First Date ของเรานี่คือจะสัมภาษณ์ก่อนแต่วันนี้เราจะมาทำภารกิจพิชิตใจเธอก่อนวันนี้มาที่ร้านแบบยูฮูหวานเย็นและให้ทำอะไรดีอะ
ทำขนมไหมรับบทเป็นพนักงานเสิร์ฟท่านหนึ่ง
เป็นเด็กเสิร์ฟในร้าน
เดี๋ยวให้รับออเดอร์ลูกค้าแต่ละท่านเลยละกัน แล้วก็เสิร์ฟค่ะ เมนูของเรามีเยอะมาก หนูเชื่อว่าพี่เจแปนทำได้
เอางี้ดีกว่าภารกิจมันก็ต้องมีได้อะไรสักอย่างหนึ่งถ้าสมมุติแบบทำภารกิจสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้อะไรคะ
หอมแก้มหนึ่งฟอดเลย
อ่ะได้ เอาสองป้อนเลยก็ได้
เออ
เออ แสดงความเป็นเจ้าของ
ปกตินะเวลาไปแบบตามร้านหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีสัญลักษณ์โลโก้มีป้ายหรือว่ามีรูปเจ้าของร้าน
อ่ะใช่
นี่เลยจะแปะอยู่ที่ร้านของน้องร้านนี้มีเจ้าของแล้วนี่
แล้วคนนี้ล่ะ
มีเจ้าของหรือยัง
ได้
พร้อมถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มภารกิจกันครับไป
พร้อม
เราต้องแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนิดนึง ก็แปะไปเลย อ่า เฮ้ยมันไม่เบี้ยวแต่ว่ามันต้องมีอุปกรณ์อะไรใช่ไหมฮะ
นี่ค่ะ เป็นผ้ากันเปื้อน เราก็ต้องสะอาดนิดนึงได้เลย โอ้โหโอเคเลย โอเคค่ะ ได้แล้วเนาะ
นอนหลับสบายวันนี้ มาหอมมาก สวัสดีครับคุณลูกค้าครับยูฮูหวานเย็นยินดีต้อนรับครับเป็นไงเปิดแบบ อ๋อนั่งนั่งนั่งได้ครับนั่งได้เลยครับ
นั่งได้ค่ะนั่งนั่งก่อนเลยก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออแป๊บนึงนะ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 ลูกค้าไอเวน นี่คู่เดทแป๊บนึงนะพี่หนุ่ยอีกเทปหนึ่งได้ไหม แป๊บนึงนะพวกมึงรอก่อนเลยสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ยขออนุญาต
ชื่อเคมาค่ะ
เคมาและ
ชื่อหลิน
หลินล่ะครับผมไม่ทราบว่ารับเมนูอะไรดีครับแบบอยากอยากอยากทานอะไรดีฮะ
อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อสั่งตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะจำเพราะผมจะต้องจำไม่ได้
ตัวจัตุรเทพก็ได้ค่ะ
อ่าจตุครับจตุ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่เอ่อแมงลักค่ะวุ้นมะพร้าว
จตุรักพร้าว
วุ้นจืดกล้วยเชื่อม แล้วก็สาคู
กล้วยเชื่อสาคู
เอาบุกน้ำผึ้งด้วยค่ะ เอาอันนี้ด้วยค่ะค่ะเอาเอา
ซาลิมโอเคนะครับมีรักมีแป๊บนึงนะเราเป็นจตุรเทพนะครับจตุรเทพหนึ่งนะครับผมเอ่อแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยแมงลักวุ้นมะพร้าววุ้นจืดนะครับผมแล้วก็บุกน้ำผึ้งแล้วก็กล้วยเชื่อมแล้วก็สาคูแล้วก็สาลิมด้วยนะครับผมอ่ะครับอันนี้คนหนึ่งฮะ
เอาอันเนี้ยค่ะ
โบเกี๊ยะ
แต่ว่าไม่เอา
เกี๊ยะ
อันนี้อ่าถั่วแดง
ถั่วแดง
ไม่เอาอันนี้ด้วย
ไม่เอากล้วยเชื่อมนะครับเออไม่เอามันเชื่อมนะฮะเออคือเป็นลูกชิดนะฮะลูกชิด
อันนี้อะไร ก็ไม่เอาไม่เอาเหมือนกัน
อ่ะ
ไม่เอาลูกชิดเปลี่ยนเมนูอื่นไหมถ้าไม่เอาขนาดนี้หรือว่าอยากได้แบบถ้วยประมาณนี้โอเคได้ครับ
ค่ะ อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้เป็นเม็ดเม็ดบัวครับเม็ดบัว
ไม่เอา เอาไม่ไม่เอา
ไม่เอาเม็ดบัวนะครับ
เอาทับทิมกรอบค่ะวุ้นมะพร้าวค่ะ บุกน้ำผึ้งค่ะ
ทีมกรอบวุ้นมะพร้าวนะครับแล้วก็บุกเอาไหมฮะ
ไม่เอาค่ะ
บุกไม่เอานะครับผมเอาเป็นวุ้นเขียว
ค่ะ เอาเรนโบว์
แล้วก็เรนโบว์อ่ะเท่าเท่านี้ก่อนนะฮะโอเคลูกค้า ขออนุญาตนะคุณลูกค้าขอนั่งด้วย
เอาอันนี้ค่ะ
โบกเกียโบกเกียไม่กลม
ใส่ไม่
ไม่กลมไม่เกีย
ไม่แห้วไม่
ไม่กลมไม่เกียไม่แห้วเทแดง
ไม่มันเชื่อม
ไม่กินไหม ไม่ต้องกินไหม
ใส่แค่เม็ดบัวกับพุทราเฉาก๊วย น้ำลำไยเพิ่มข้าวโพด
ใส่
เพิ่มสาลี่เพิ่มลอดช่อง
โพดหลิม โพดหลิมช่อง
วุ้นมะพร้าว
ตาลเส้นโพดหลิมช่องตาลเส้นวุ้นมะพร้าว
ไม่ใช่เมื่อกี้อะหน้ามีอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องพูดเทคนิคการจำโอเคโอเค
ช่วยไงช่วย
เอ้ยมาด้วยกันกินด้วยกันได้ไหมฮะ กินด้วยกันได้ไหมฮะ โอเคนุ้ยนุ้ยขอโทษนะฮะ คุณผู้ชายจะรับอะไรดีครับ
อ๋อผมผมอยากกินทานอสครับ
โอเคจบเลยครับ อะไรฮะ
ยังไม่
พอแล้วครับโอเคอยากกินทานนอสแล้วเพิ่มด้วยอะไรฮะ
เอาเผือกขนมปังปีโป้มาร์ชเมลโล่เยลลี่เกล็ดน้ำตาล
เผือกปังโปโลเยลลี่เกล็ดน้ำตาลเท่านี้นะพอแล้วครับคุณลูกค้าครับไอ้หนูรับออเดอร์ลูกคนแรกนะคนแรกเอาเป็นจตุนะจตุรเทพนะครับบวกกับแมงลักวุ้นมะพร้าววุ้นจืดบุกน้ำผึ้งกล้วยเชื่อมสาคูแล้วก็สาลิมอันนี้คือหนึ่งหนึ่งอันนะครับ ครับ
อยากกินเพิ่มอะค่ะ
เพิ่ม
เออ
เพิ่มอีกแล้วอันที่สองยังเอาอยู่ไหมฮะอันที่สองอันที่สองยังเอาอยู่เอาโบเกี๊ยะนะโบเกี๊ยะไม่ชีสไม่มันไม่ถั่วแดงแล้วก็เพิ่มเป็นทับทิมกรอบ
ไม่ชีสไม่มันไม่ถั่วแดง
ไม่เอาเรนโบว์แล้วค่ะไม่ใส่เรนโบว์แล้ว
โอเคจบอันนี้คือเอ่ออยากได้เพิ่มใช่ไหมครับเอาเอาอะไรนะครับเมื่อกี้เอาเป็นไอติมเนาะรสอะไรดีครับ
กะทิไหมคะกะทิเป็น
กะทิก็ได้ ค่ะ
the best
สองลูกนะฮะโอ้ยวันนี้วันอะไรของกูวะเนี่ยทำไมโชคดีอย่างนี้วะลูกค้าก็น่ารักผู้เดทก็น่ารักเข้าไปอีกทานอสนะทานอสหนึ่งและใครว่างเอาต่อด้วยโบเกี๊ยะเลยฮะใครว่างเอาโบเกี๊ยะเลยใส่แค่เฉาก๊วยพุทราลำไยทานอสเสร็จแล้วบอกเฮีย เอาเผือกมาเอาปีโป้เอาปังเอามัสเมโล่เยลลี่เกล็ดน้ำตาลเล่นกับใครไม่เล่นพิธีกรเวิร์กพอยต์ในสคริปต์ยาวเป็นปืดกูจำได้
เออสักพอดีรอนานแล้วอะค่ะจะสั่ง
ปิดร้านครับ
อ๋อ
ขอโทษครับคุณลูกค้า
พอดีหิวมากเลยค่ะแล้วก็แบบรอนานแล้วอะค่ะ
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ครับเล่น
ไม่ทราบว่าสั่งตรงนี้ได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะสั่งได้เลยค่ะ
แล้วช่องน้ำกะทิอะค่ะ
ลอดช่องทีฮะ
แล้วก็เพิ่มไอศครีมกะทินะคะ
ไอกะทิกะทิ
แล้วก็เพิ่มไอศครีมวานิลาค่ะไปในลอดช่องนะคะค่ะเร็วๆนะคะรอนานมาก
เออว่า
แล้วก็เอาปีศาจแดงต่อครับพี่ ปีศาจแดงไม่เอาเฉาก๊วย แล้วก็เพิ่มแตงไทยครับ เพิ่มแตงไทย เพิ่มถั่วแดง แต่ขอเป็นน้ำลำไยแทนนะครับ พี่จำได้ไหมเนี่ย
อร่อยอร่อย
ใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็น
เยลลี่เกล็ดน้ำตาลด้วย
หนึ่งสองสาม
เยลลี่เกล็ดน้ำตาลด้วย
สี่สี่
มัชเมลโล่ด้วยก็ได้
หนึ่งสองสามสี่สี่ห้า เมนูอะไรวะ แล้วก็โอเค นี่มาดูข้างในหน่อยนี่นี่เขาราดอันนี้ราดเป็นแบบว่าเอออันนี้คือน้ำอะไรฮะเนี่ย
น้ำลำไย
น้ำลำไยอันนี้กะทิ อ่ากะทิเคี่ยวลำไยแล้วก็อันนี้ไอศครีมมาครับพร้อมครับ
ออกตัวเร็วเลยนะคะที่รัก
นี่ครับ มาแล้วครับ นี่นะครับผมทานให้อร่อยนะครับทานให้อร่อยนะ
เออแป๊บนึงนะคะแบบอยากให้เอาถาดออกไปอะ
ครับ อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลูกค้าเนาะ
โทษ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 ครับคุณลูกค้าโทษโทษโทษครับพอดีมันไม่ถนัดแล้วกล้องอยู่ด้วยขอโทษขอโทษครับขอโทษ
เธอโต๊ะหนึ่งเขามีอะไรหรือเปล่า
เออมีมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อแค่อยากถามว่า พี่ผู้หญิงเป็นอะไรหรือเปล่าอะค่ะเห็นแบบมองแรงหลายรอบแล้วอะ
ไม่มีอะไรนะคะทำไมหรอมีอะไรหรือเปล่า
ไม่ คือแค่แค่เล่นเฉยๆอะ เล่นด้วยเฉยๆอะ
อ๋อก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะทำไมมีอะไรหรือเปล่า
เห็นมองแบบเวลาเพื่อนแบบคุยกับพี่เขาแบบเห็นแบบเธอมองแบบไม่ค่อยโอเค
มา ไม่คือถ่ายรายการเฉยๆค่ะไม่มีอะไร
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ่ายรายการไม่เป็นไรครับเข้าใจครับเข้าใจไม่เป็นไรพอแล้วโอเค
ค่ะ พี่ค่ะคิดเงินด้วยค่ะ
อ๋อได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
หนูคิดเงินได้ไหมคะพี่ไม่รู้ราคา
ได้ค่ะ อันนี้สั่งอะไรไปบ้างนะคะ
ไม่รู้อะค่ะจำไม่ได้ค่ะ
เออร้านได้
ไม่ได้จดออเดอร์ลูกค้าไว้เหรอคะ
อ๋อ
เออผมผมจำผมจำไม่ไหวแล้ว
อ๋อจำจำ
นี่คือเจ้าของร้านเหรอ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านน่าจะบริการดีกว่านี้
เออต้องขอโทษด้วยนะคะเออพอดีว่าแบบถ่ายรายการอยู่ก็เลยแบบวุ่นๆนิดนึง
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ่ออันนี้เดี๋ยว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 ผมแบบเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการค่าใช้จ่ายให้ไม่เป็นไรนะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้แบบอุตส่าห์มามาร่วมร่วมถ่ายรายการด้วย
ไม่เป็นไร
โอเคไหมเอ่ย
โอโอเคค่ะจ่ายจ่ายตรงไหนคะตรงนี้เหรอ
อ่ามีสแกนตรงนี้ค่ะ
เลเพื่อ
ไม่ได้เจอกันนานเลย
ครับผม เออโอเคได้
รู้สึกยังไงบ้างเมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้าง
คือพยายามทำให้ตลกไว้ก่อนอะ คิดอะไรไม่ออกและที่สำคัญคือมันไม่เหี้ยตรงที่แบบกลัวจำเมนูไม่ได้ด้วยแล้วลูกค้าต้องคิดเงินแล้วคือแบบชิบหายแล้วอะอันนี้เป็นเพื่อนเหรอฮะ
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันเตรียมมา
จริงเป็นเพื่อนเหรอ
เป็นเพื่อน
โอ้ยเป็นเพื่อนแล้วเขาไม่บอกละเออเออไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรโอเค วันนี้ผ่านไหมฮะภารกิจ
ผ่านละกันค่ะผ่าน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 
ผ่านเหรอ
ผ่านผ่าน ผ่านผ่านจำเก่งมาก
รายการไม่ให้ผ่านนะเพราะเมื่อกี้ก็ เสิร์ฟผิดอะไรผิดด้วยนี่ออเดอร์
อ๋อเออใช่เสิร์ฟผิดอันนึง
ยังยังขาดอีกสองสามออเดอร์ รายการไม่ให้ผ่าน
ไม่ใช่หรอกมึงไม่ให้หอม มึงไม่ให้หอมมึงกันซีน
กติกามันผิดนะ
ก็ผิดไงเราเสิร์ฟผิดอ่ะ
เกตไม่ได้หอมมาสองคนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปคุยดีกว่านะภารกิจไม่สำเร็จไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยอย่าลืมนะครับใครที่อยากแบบอยากได้น้ำตาลเข้าเลือดอยากได้ความหวานหวานแบบน้องๆสามคนเลยนะครับต้องมาที่ร้านนี้เลยนะฮะร้านยูฮูหวานเย็น
ยูฮูวัน
มีสองสาขาด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะมีสาขาที่งามวงวานนะคะอยู่ตรงซอยสามัคคีสามสิบสองหรือว่าสาขาที่เชียงใหม่นะคะอยู่ตรงแยกโรงเรียนปิ้นค่ะ
เออโอเคครับวันนี้ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันบ๊ายบาย
ได้เลยค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
เอาละครับทุกคนครับผมหลังจากที่เราไปทำภารกิจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรายังไม่ได้สัมภาษณ์กันเลย
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้คุยกันเลยว่าเฮ้ยที่มาที่ไปจริงๆอะคือผมอะติดตาม ไอ จี น้องเกรซคือมาตั้งนานแล้วหลายปีมากนะ
ขอบคุณค่ะติดตามพี่เจแปนอยู่เหมือนกัน
หลายปีหลายปีมากเลยเพราะว่าน้องอะคือเราเองเรารู้จักว่าน้องอะดังในโซเชียลเราเริ่มเข้าโซเชียลหรือว่าแบบเริ่มเป็นที่รู้จักเนี่ยจากอะไร
ใช่หลายปี จริงๆอ่ะเป็นคนที่ชอบพูดตั้งแต่เด็กชอบอัดคลิปเล่นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วน่าจะมาบูมเพราะว่าแอป
อือฮะ
TikTok เขาแบบเปิดตัวมาใหม่แล้วเพื่อนเนี่ยก็เล่นมาก่อนแล้วทีนี้ก็เลยแบบเขาก็เลยบอกเนี่ยมีแอป
อืม
TikTok มึงก็ลองไปโหลดมาเล่นดูสิอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองเล่นดูและทีนี้ก็แบบเริ่มมีคนตามเพราะว่าจำได้ว่าเล่นได้สามวันคนตามก็คือประมาณ
อืม
ห้าพัน มาจากไหนก็ไม่รู้มันเริ่มกลายเป็นแบบเริ่มเป็นอาชีพก็เริ่มแบบมีงานรีวิวเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เออครับ
แล้วก็เลยแบบทำมาจนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกตามตรงว่าทุกวันนี้ที่แบบบูมได้ก็เพราะว่าดราม่า <laughs> คือคนด่าเยอะมาก
คือเออพูดพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงดราม่าแรกที่เกิดขึ้นกับกับน้องเกรซเลยคือดราม่าอะไร
ดราม่าเรื่องหน้าคล้ายลิซ่าแบล็คพิงค์
เอาตอนนั้นแบบจะมีแบบว่าการทำผมตัดผมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมแบบทรง่ผม
ใช แล้วเป็นช่วงที่ Blackpink เขา comeback มาแบบ
กำลังดังเลย่
ใช แล้วเราก็ไปถ่ายกับ backdrop ที่สยามเป็นป้ายโฆษณาหน้าลิซ่า
เออ
แล้วเราก็ไปถ่ายคู่เพราะแล้วเราก็ลงแคปชั่นแบบไปดูคอนเสิร์ต Blackpink มาแบบเราก็ไม่ได้ลงแคปชั่นว่าเราหน้าคล้ายหรือว่าหน้าเหมือนอะไร แต่ว่า
เออ
คนก็แบบเหมือนพิมพ์ว่าแบบหน้าคล้ายลิซ่าจังหน้าคล้ายลิซ่าแล้วก็เป็นประเด็นขึ้นมา มีแต่คนถามผ่านมาได้ยังไงณเวลานั้นมันก็แย่แหละ
อืม
มันก็รู้สึกแย่ แต่ว่าเวลายังเดินต่อไปเลย แล้วทำไมเราต้องต้องนั่งร้องไห้อยู่กับคอมเมนต์อะไรแบบนี้ล่ะ ถูกไหม
โอ้โห
อ่ะ
เวลายังเดินต่อไปเลยอ่ะแล้วทำไมเราถึงจะเป็นแบบว่าเข็มที่มันจะหยุดเดินล่ะถูกไหม
เออ ใช่ เวลาไม่ได้หยุดเพื่อเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปต่อ
นี่ไง First Date ก็ต้องถามเกี่ยวกับเรื่องความรักสักนิดนึงคำถามถามว่าจริงหรือไม่ครับเวลาคุณมีความรักหรือว่าคุณชอบใครสักคนหนึ่งอ่ะคุณจะเป็นคนที่เปิดเกมลุกเปิดฉากที่จีบผู้ชายก่อนตั้งแต่เด็กจริงไหม
จริง
มันตั้งแต่ไหนที่เรารู้อะ
เอาจริงก็แรดแต่อนุบาลนะ เวลาเจอผู้ชายที่เรารู้สึกว่าหุยทำไมเด็กผู้ชายคนนี้น่ารักจังอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบไปตะล่อมเขาไปอยู่ใกล้ๆเขาไป
หรอ ยังไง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 
ก็แบบตอนเด็กๆเนาะ
สมมติสมมติ
เราก็จะแบบเธอไปเล่นกันไหมอะไรอย่างเงี้ย เธออะไรอย่างเงี้ย มาเล่นพ่อแม่ลูกกันไหมอะไรอย่างงี้
โอ้ยเล่นดิ คำถามต่อไปจริงหรือไม่ครับที่คุณเนี่ยพอมีชื่อเสียงโด่งดังมีแฟนคลับเนี่ยคุณเนี่ยแอบรักหลงรักแฟนคลับตัวเองเนี่ยจริงไหม
จริง อันนี้จริง <laughs> ก็คือเป็นคนปัจจุบันที่เพิ่งเลิกไปนี่แหละค่ะ หลายๆคนก็อาจจะรู้เนาะ
เหรอ
ใช่ใช่ก็คือว่าเขาเนี่ยติดตามเรา แล้วเราก็ add เฟซเขาไป แล้วเขาก็แบบรับ
อืม
friend เราอะแล้วเขาก็ถามว่ารู้จักผมด้วยเหรอ
อืม
คือตอนนั้นเขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้คุยกันเลย แล้วทีนี้ก็ไปประกวด เป็นประกวดกู้ภัยหน้าตาดีค่ะ
หรอแล้วเราแล้วเราแบบเราทำได้ไหมเราทำเป็นไหม
อ่าใช่ใช่ค่ะทำเป็นเพราะว่าตรงนี้ก็คือก่อนที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้คือเขาก็จะต้องส่งเราไปอบรม
เรากู้ภัยอะไรได้บ้างแบบว่าแบบเหตุแบบเหตุถึงขั้นไหนแบบร้ายแรงหรือว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือว่ายังไง
ได้ทั้งปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยแล้วก็ทั้งแบบเหตุร้ายแรงอย่างเช่นแบบกระดูกหักขาหักคอหักอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องไปประกวดด้วยแล้วก็ต้องมีความรู้แบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
เราลองสาธิตกันได้ไหม
อ่าเบื้องต้น
จริงๆมันต้องเช็คอะไรก่อนเช็ค
จริงๆแล้วเราต้องเรียกก่อนค่ะเราต้องปลุกเขาก่อนเราต้องเรียกเขาว่าแบบคุณคะคุณคะอย่างนี้อ่ะคุณคะคุณคะยังยังยัง <laughs> ยังไม่ทัน ซี พี อาร์ เลยคุณตื่นแล้ว <laughs> คุณคะคุณคะอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้สติปุ๊บเราก็ลองเช็คชีพจรดูอาจจะเช็คที่คอหรือว่าเช็คที่ข้อมือหรือว่าใช้วิธีการเอาหัวข้อใกล้ๆอย่างนี้แล้วฟังเสียงหายใจเขาว่าเขาหายใจไหมแล้วถ้าเกิดว่าไม่หายใจหมดสติไปอย่างนี้เราก็เริ่มทำการ ซี พี อาร์ โดยการที่อ่ะเราก็จะวางมืออย่างนี้ใช่ไหมคะบางคนคิดว่าวางลงไปเลยแล้วปั๊มได้นะไม่ใช่นะคะต้องให้ถูกจุดด้วยนะวัดจากหัวนมลงมานะคะตรงกลางหน้าอกก็คือหัวนมนะผู้ชายอย่างนี้ วัด
ตรงไหนตรงยังไม่เห็น ไอ้นุ้ย มึงบ้าปะเนี่ย
วัดจากหัวนมมาถึงตรงกลางอก แล้วก็เริ่มทำการปั๊ม แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือวัดจากใต้ซี่โครงลงมา
อืม
อ่า อยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ปั๊มตรงกลาง อ่า อันนี้คือคนที่มักจะไม่รู้แล้วอยู่ดีๆก็ไปปั๊มมั่ว แบบอุ้ยคิดว่าวางแล้วปั๊มได้เลยอ๋อไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอย่าไปวางมั่ว เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวซี่โครงอาจจะหักได้ แต่ว่าถามว่ากรณีที่ปั๊มแล้วซี่โครงหักมีไหม มี มีเพราะว่ามันต้องปั๊มไปถึงหัวใจ
แล้วเราต้องไปประกวดด้วยแล้วเราก็แบบว่าพูดคุยกับผู้ชายที่เป็นแฟนคลับของเรา
จริงๆแล้วอ่ะ ก็คือเขาอ่ะหนูอ่ะโพสต์ลงไปคือมันต้องเป็นผลโหวตก็คือในการซื้อดอกไม้เราก็เลยเหมือนแบบโพสต์ว่าแบบมาโหวตซื้อดอกไม้ให้เกดได้นะคะมาประกวดที่ตลาดนี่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 อะไรอย่างงี้เสร็จปุ๊บเขาเห็นโพสต์เขาก็เลย reply story มาว่าแบบหุยพี่มาโคราชหรออะไรอย่างเงี้ยหุยเดี๋ยวผมไปหา
อืม
เออเปิดทางเราก็คิดว่า เอฟ ซี เราก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเราดูในรูปเราก็รู้สึกเออก็หน้าตาดีแต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นจนเขามาหาแล้วเขาบอกผมถึงแล้วนะอยู่ข้างเวทีหันไปหุยมึงอีดอกผู้ชายคนนี้น่ารักมาก
พูดอย่างนี้เลย
<laughs> พอเสร็จงานเสร็จปุ๊บเราก็ลงไปหาเขาแล้วก็บอกแม่ว่าแม่เนี่ยผู้ชายคนนี้น่ารักมากเลยหนูชอบเขามากเลยแม่หนูอยากได้คนนี้
อยากได้แม่อย่างนี้นะ จริงๆแม่อย่างนี้คือแบบว่าเป็นเหมือนเพื่อน
แม่ก็ไปถ่ายรูปให้สิคะรออะไรล่ะเออแม่ก็แม่ก็บอกอ่ะหล่อก็หล่ออ่ะถ่ายให้เลยค่ะรูปแรกแม่ก็คือสนับสนุนเรื่องความรักเพราะว่าเขาก็มองว่าแบบความรักของหนูก็คืออยู่ในสายตาเขาอยู่แล้ว
เออ อืม อืม
แล้วก็เราไม่ได้ปิดก็เหมือนคุยกันได้สามวันแล้วคบเลย
เหรอเดี๋ยวนี้นะ เร็วไปหมดเลยอะเออแล้วเราก็ก็คบนานไหมฮะ
ไวไฟมาก เกือบสี่ปีค่ะ
อุ้ยนานนะ
สามปีเจ็ดเดือน
แล้วคือมันก็ก็จบไปพี่ถามหน่อยไอ้การที่เราเป็นฝ่ายบุกจีบเขาตลอดอะไรเงี้ยเราเคยแบบผิดหวังบ้างไหม
เคยค่ะเคยผิดหวัง
มีเหตุการณ์ที่แบบว่าจำไหมแบบเฮ้ยไม่เป็นอย่างนั้นนะไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้อะ
เคยโทรจีบผู้ชายคนหนึ่งแล้วแบบเราก็พูดเสียงอย่างเงี้ยเสียงปกติอย่างเงี้ยแล้วฮัลโหลแล้วเขาก็ตอบเราขึ้นมาว่าฮัลโหลทำไมเธอต้องดัดเสียงด้วยอ่ะไม่ชอบเลยเอ้า
ผู้ชายพูดเหรอ
ผู้ชายพูด
เหี้ยเสียงกูแหลม
<laughs> ก็เลยคุยกับเขาแป๊บเดียวแล้วก็วางแล้วก็บล็อกไปเลย
ไอ้ที่ผ่านมาถามจริงเราเป็นคนที่แบบชอบคนที่เด็กกว่าใช่ไหม
ใช่จริงๆอ่ะชอบคนที่เด็กกว่าเพราะเรารู้สึกว่าเขาจะมีลูกอ้อน
ทำไมชอบเด็กกว่าจริงๆแล้วผู้ใหญ่มันก็มีลูกอ่อนนะ
พี่เจแปนหันไปดูแม่นู่น
แม่ครับแม่ไปเดินช้อปปิ้งสักสองสามชั่วโมงก่อนไปผมว่าในจุ๊บคือเขามีแบบของเฟอร์นิเจอร์ที่แม่ได้ตกแต่งบ้านเนี่ยสบายใจเลยล่ะ
ไม่แต่ว่าพอเหมือนแบบว่าพอเราเลิกจากคนปัจจุบันเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเหมือน open ไปเลยว่าแบบว่าเออจริงๆแล้วเราไม่ได้ชอบคนที่อายุน้อยกว่า
อืม
แต่เราชอบคนที่เขาดูแลเราได้มีความแบบเป็นผู้ใหญ่
ถามหน่อย
ค่ะ
เรายังจำแบบว่า first date ครั้งแรกของเราได้ไหม
ถ้าเป็นแบบเดท
ที่เดทจริงๆเลยนะ
อ่าถ้าเอาแบบเดทจริงจังเลยใช่ไหมก็คือวันวาเลนไทน์ไปดูหนังกับแฟนคนที่เพิ่งเลิกล่าสุดนี่แหละแม่อีกพาขับรถจากเขาใหญ่ไปโคราช
อืม อืม กดดังปาดไปถึงราชบุรีอ่ะ ไปโคราชไปดูหนัง
ไปดูหนังกับเขาแต่จำไม่ได้แล้วว่าดูหนังเรื่องอะไรเพราะว่าตอนนั้นก็คือเหมือนเป็นการเจอครั้งที่สอง
แต่เป็นการเดทที่เบาะนั่งตั๋วสามใบแม่นั่งกลาง
ไม่จ้ะฉันซื้อโซฟา วี ไอ พีจ้ะ
เหรอ
ฉันซื้อโซฟา วี ไอ พี สองที่ที่ละสี่ร้อยให้ผู้ชายอะให้ผู้ชายนั่งกับเราสองคนแล้วก็ซื้อโซฟาให้แม่คนเดียวนั่งไปเลย
สบายสบาย ต้องสบายที่สุด
ใช่
นิ่มที่สุด
ใช่คือถ้าซื้อเตียงได้ซื้อแล้ว
ที่จุสก็มีโซฟาที่สามารถที่จะนั่งได้
ใช่ดูหนังได้
แล้วคือแบบว่าสบายสบายเลยดูหนังเหยียดแข้งเหยียดขาเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าใช่อย่างนี้เลย
ปึ๊บ สบายสบายแบบอย่างเงี้ยที่นี่เลย
เหมือนเซลล์ขายตรงเนาะน่ากลัวมากเลยนะ
ผมเป็นไงอย่างนี้เนี่ยเขาเลยรักผมอะได้ข่าวว่าเราเนี่ยเวลาจีบผู้ชายเนี่ยเราเป็นคนแบบชอบใช้มุกเสี่ยวจีบเหรอ
อ่า <laughs> เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเมื่อก่อน
ทำไมทำไมต้องมุกเสี่ยวแบบ
คือวัยรุ่นเมื่อก่อนไงสมัยแบบยุคนู้นน่ะเขาก็จะชอบแบบมุกเสี่ยวๆจีบอะแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบ เอช ดี ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแบบอะไรพวกแบบ ไอ เจ เอฟ ที อะไรพวกเนี้ยที่เป็นแบบบ่งบอกลักษณะนิสัยอะไรอย่างเงี้ยของเกาหลีตอนนี้ฮิตมากที่แบบว่าใครที่แบบมีลักษณะเดียวกันก็จะแบบเข้ากันได้
อ่า มันก็จะ match กันได้อะไรอย่างงี้สเปคอะสเปคสเปคแบบณตอนนี้แบบว่าเฮ้ยคนที่แบบจะเข้ามานี่คือจะต้องประมาณไหน
ใช่ แต่ จริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งสเปคไว้ตายตัวเราแค่รู้สึกว่าอยากหาคนที่เขาดูแลเราได้แล้วก็เข้าใจในความที่เป็นเราบางทีเราทำงานอย่างเงี้ยมันก็จะมี
อืม
moment ที่แบบความรักเนี่ยเธอทำไมไม่มีเวลาให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
เออเออเออ อืมอืมอืม
ก็กูทำงานอะ
นี่ไงเออ
ชอบผู้ชายแบบแบ่งเวลาเป็นไม่ใช่แบบทั้งวันนั่งเล่นเกมทั้งวันแบบทำหมกมุ่นอยู่แต่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆน้องพูดชื่อว่าเป็นพี่ไปเลยก็ได้นะถ้าน้องจะพูดขนาดนี้นะเอางี้ดีกว่าเราเป็นคนแบบชอบชอบแบบแต่งบ้านชอบแบบอะไรงี้ไหม
ชอบ ชอบมาก
เดี๋ยวพี่พาแบบว่าเกรซไปเดินดูของตกแต่งบ้านดีกว่าเผื่อว่าอนาคต
ได้อนาคตจะมีบ้านของเรา
เผื่อเราจะได้มาใช้ของร่วมกันโอเคไหมคะ
ได้
ไปเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกัน
ป่ะ
เอาละครับตอนนี้ฮะเราอยู่กันที่โซนสินค้าภายนอกนะ
Outdoor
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 ชอบ outdoor ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวนะดอไหนก่อนนะ
ปกติพี่เป็นคนแบบว่าสายแบบแคมปิ้งสมมุติอย่างโซนเนี้ย
อ่าใช่
ก็แบบโซน outdoor เวลาไปเที่ยว outdoor หรือว่าอยากทำให้บ้านอ่ะมีโซน outdoor ข้างนอกแบบเก๋ๆอะไรเงี้ยตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยนะโซนนี้เป็นโซนเขาเรียกว่าแบบ
ใช่
homeware ก็คือเป็นเครื่องใช้ภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อ
ดอกไม้แจกันของตกแต่งเทียนกล่อง
ถูกต้องมีจานมีถ้วย
อ่าต้นมงต้นไม้อ่า
สมมติ match เลยนะให้โจทย์ถ้าสมมุติแบบเราอ่ะมีโซฟาหนึ่งตัวมันจะต้องประกอบไปด้วยแบบว่าอาจจะมีแบบผ้าคลุมโซฟามีหมอนแบบหมอนเล็กหมอนใหญ่เราลองเลือกซิว่าโทนของเราสไตล์ของเราเป็นแบบไหน
อ่ะฮะ คิดไว้แล้วว่าอยากได้เป็นสีแบบ earth tone น้ำตาลอ่อนถ้าสมมติว่าแบบเป็น earth tone น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกอาจจะเป็นแบบ สีสีเหลืองหน่อย
ไหนหยิบขึ้นมา
นี้เป็นลายๆอย่างนี้
เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะนิ่ม
เออแล้วเราก็อาจจะตัดด้วยสีอย่างนี้เพื่อให้มันแบบมันมีความแบบอ่าใช่มีลูกเล่นผ้าผ้าก็จะแบบว่าอาจจะเป็นแบบโทนอย่างนี้เขียวขึ้นมาหน่อยเพื่อให้มันมีความลูกเล่นมีความแบบสนุกอย่างน้อยแบบเออสบายตาด้วยแล้วก็มีแบบลูกเล่นด้วยอะไรอย่างนี้
ลุกเล่น เฮ้ย เออ โซนด้านหลังทั้งหมดเนี่ยนะโซนด้านหลังทั้งหมดเนี่ยคือจะเกี่ยวกับแบบว่าห้องนั่งเล่นทั้งหมดเลยโซนแบบว่า living room นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซนแบบเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านแล้วก็มีเครื่องใช้ภายในห้องน้ำแล้วตรงนู้นห้องนอน
อ่า ห้องนอนปะ
อ่า มาโซนนี้ฮะทุกคนครับผมอย่างที่บอกฮะน้องเกสตรงนี้จะเป็นโซฟา มีแบบลิ้นชงลิ้นชักข้างตู้ข้างเตียง
อ่า
นะครับมีราวเสื้อผ้าแล้วก็มีอุ้ยเป็นเตียงด้วย
เตียงเตียงเดี่ยว
จริงๆเตียงเดี่ยวนี่คือก็นอนกันสองคนได้นะ
ใช่มันก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้เล็กขนาดนั้นอะ
ข้างในฮะข้างในจะเป็นแบบโซนแบบตู้เสื้อผ้าแล้วอุปกรณ์เสริม
เยอะเหมือนกันนะเนี่ยตู้เตอร์ลิ้นชงลิ้นชักเหมาะสำหรับผู้หญิงเลยที่แบบของเยอะ
ที่เนี่ยนะมัน มันครบจริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าจูส ครบเครื่องเรื่องบ้านจริงๆทั้งวันไม่ว่าเราจะทำภารกิจมามานั่งพูดคุยได้รู้จักน้องเกรซมากยิ่งขึ้นเป็นยังไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็สนุกค่ะรู้สึกว่าแบบว่าเออดีใจได้ร่วมงานกับพี่เจแปน
ค่ะ
แล้วก็แบบพี่เจแปนก็น่ารักเป็นคนน่ารัก
แล้วเราแบบเรายังทำ YouTube อะไรเงี้ยยังทำอยู่ไหม
ทำอยู่ค่ะแต่ว่าแค่แบบช่วงนี้อาจจะแบบด้วยเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนด้วยยังแบบจัดตารางตัวเองยังแบบไม่ค่อยสมานฉันท์เท่าไหร่ก็แบบอาจจะแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปแต่ก็จะพยายามกลับมาทำให้สม่ำเสมอเหมือนเมื่อก่อนนะคะก็อย่าเพิ่ง
อืม
unfollow ไปไหนนะ <laughs> ก็ฝากไปกด subscribe นะคะช่อง YouTube Gracie ด้วยนะคะก็เดี๋ยว
อืม
ขึ้นไว้ให้ละกันเนาะ
อืมแล้วเออไม่ว่าจะ YouTube TikTok ช่องอะไรอ่ะ TikTok
TikTok ชื่อช่องทีตาเลียน underscore ซ่าค่ะ
ขอบคุณน้องเกรซด้วยนะครับ
ยินดีค่ะขอบคุณ
ที่แบบว่าให้เกียรติกับรายการเล็กๆของพี่แบบว่า First Date แล้ววันนี้ก็มาแบบว่าที่มาดูของตกแต่งบ้านที่จูสวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะรู้สึกละลานตาคิดว่าหลังจากจบคลิปนี้เราก็น่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย
นี่ไงครบเครื่องเรื่องบ้านจริงๆต้องจูสเลยมีแบบหลายสาขาด้วยนะง่ายๆไปที่บุญถาวรแบบใกล้บ้านคุณก็จะเจอจูสบอกเลยว่าครบเครื่องเรื่องบ้านจริงๆอ่ะโอเควันนี้ให้คะแนนพี่หน่อยว่าวันนี้การเดทของเราให้กี่คะแนน
เต็มเท่าไหร่คะ
เต็มร้อย
อ๋อเต็มร้อยเหรอจริงๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่หนู happy วันหนึ่งเลยนะเรียกว่าเป็นวันที่แบบตั้งแต่ทำงานมาวันนี้คือ chill สุดแหละให้เต็มร้อยเลยได้ปะ ให้แบบไม่อวยเลยอ่ะเออ
แม่อยู่เปล่า แม่อยู่เปล่า โอเค วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่น้องเกรซมาแบบว่ามา
ค่ะ
First Date กันในวันนี้นะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมสถานที่ถ้าทุกคนนะครับอยากที่จะได้เฟอร์นิเจอร์ หรือว่าของแต่งบ้าน หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเกี่ยวกับบ้านเราเนี่ยคุณไม่ต้องมองหาที่ไหน บุญถาวรแล้วก็จุสที่นี่ครบเครื่องเรื่องบ้านจริง ๆ นะครับ อย่าลืมฮะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ว่าอยากให้เราเนี่ยทำคอนเทนต์อะไรแล้วก็แขกรับเชิญของเราเนี่ยที่จะมา First Date กันคือใคร วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ ผมฝากไว้ด้วยครับ และนี่คือรายการ First Date กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง iPAN Channel ครับ